GWM Haval H6 รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Pro ต้อง Alloy Wheel สามร้อยหกสิบ นี่มาให้ดิ้ง แอล อี ดี ด้วยนะ เป็นเส้นคาดยาวมาเลยนะฮะ แม็กอลลอยลายนี้นะครับ เป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ
เลยนะฮะ เดี๋ยวเราโฟกัสดีๆก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม
สวัสดีครับผมนะครับ เจอกับผม Promtp อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ Promtp And Car Online นะครับ มาอยู่กันที่ GWM สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วันนี้นะครับได้เจอตัวจริงกันสักทีหนึ่งนะครับผมนะ ตัวนี้ผมถือว่าเป็น เอส ยู วี รุ่นนิมิตหมายอันดีเลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่ารุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะฮะ วันนี้นะครับผมนะ เพื่อไม่ห้ามทำเพลงนะครับ พูดแบบ real ๆเลย มาแบบสดๆ ไม่ได้เตรียมๆอะไรมานะฮะ วันนี้นะครับกับผมนะฮะจะมารีวิวรถกับ GWM Haval H6 รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า Pro นะครับผมนะ จะเป็นอะไรไปนั้นก็เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ตัวนี้ตัวที่นำมารีวิวในครั้งนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นครับผม มา เริ่มจากก่อนอื่นเลยนะฮะไฟหน้าชุดนี้เนี่ยเป็นไฟหน้าแบบชนิด Projector Rain แอล อี ดี นะฮะพร้อม Daytime Running Light นี่มาให้ด้วยนะฮะรุ่นนี้จะมีระบบ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติมาให้ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีระบบไฟส่องนำทางมาให้อีกนะครับ หรือเรียกว่า Follow Me Home นี่เอง นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะเขาให้มามากขนาดนี้เนี่ย คือผมบอกคำเดียวว่าเป็นออปชั่นเกินราคานะฮะ อันนี้ก็จะให้มาเป็นเหมือนตัวท็อปเปียบๆเลยนะครับผม สำหรับในรุ่น Pro เนี่ยนะฮะก็จะให้มาเป็นกระจังหน้าดำนะครับ กระจังหน้าดำแล้วก็มีกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ นี่มาให้ แล้วสำหรับในตัวเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เหมือนตัวท็อปนะฮะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra จะมีตัวไฟตัดหมอกนี้มาให้ด้วยนะครับผม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเซ็นเซอร์หน้าสองจุดด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูส่วนด้านข้างกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับตัว Haval H หก คันนี้เนี่ยบอกได้คำเดียวได้เลยว่าหน้าทั้งเหลี่ยมตัด แล้วก็โค้งมนเลยนะฮะดีไซน์เนี่ยคงบ่งบอกเรื่องความเป็น เอส ยู วี อย่างโดยแท้จริงด้วยนะฮะซึ่งดูตัวจริงแล้วเนี่ยถ้าดูตามรูปนะผมถือว่าใหญ่เลยนะฮะ และสำหรับในรุ่น Pro เนี่ยจะไม่มีหลังคาแบบ Panoramic Sunroof ตัวนี้จะไม่มีมาให้อยู่แล้วในตัวเริ่มต้นนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้จะให้มาเป็นอ่าราวหลังคานะครับเป็นสีเงินเงินเลยนะครับคือเพิ่มเพิ่มบุคลิกภาพในความเป็น เอส ยู วี มาหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีหัวกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวมาให้อีกนะฮะแล้วก็มีกล้อง Around View มาให้อีกนะครับผมตัวเริ่มต้นนี้นะก็จะให้มาเป็นตัว Blind Spot Monitor นี้มาให้ด้วยนะครับผม แล้วสำหรับในรุ่น Haval นี้เนี่ยสิ่งที่ผมชอบหนึ่งอย่างเลยนะฮะนั่นก็คือโครเมียมนะฮะโครเมียมกรอบหน้าต่างนะครับคือเพิ่มความหรูหราไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็แผ่นประกับเนี่ยนะครับเป็น piano black ด้วย อันนั้นแหละผมชอบนะอีกหนึ่งสิ่งเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับด้านข้างเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นกาบโครเมียมนี้มาให้อีกนะครับคือเพิ่มความหรูเลยนะครับผม มือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะเป็น Clear Sco ด้วยนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวพาไปข้างหลังมันดีกว่านะฮะ มาดูส่วนด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับ Haval H หก คันนี้เนี่ยนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่า นะเท่าที่สังเกตเลยคือไฟท้ายนะก็เป็นไฟท้ายแบบ Line Guiding แอล อี ดี ด้วยนะเป็นเส้นคาดยาวมาเลยนะฮะ แล้วก็ที่มาพร้อมกันกับสัญลักษณ์คำว่า Haval นะครับผม แล้วก็ขวามือคือขวาล่างนะเป็น จี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ Great Wall Motor อันนี้ติดมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของรุ่นด้วยนะเป็น เอช หก เอช อี วี นะครับ เอช อี วี คือบ่งบอกความเป็นรถไฮบริดอยู่แล้วล้วนๆนะครับเป็นแบบเป็ดเสร็จเลย ตัวนี้มีกล้องสองภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะ สำหรับในรุ่น Pro เนี่ยก็จะให้มาเป็นเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนี้มาให้ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ยก็จะให้เซ็นเซอร์หลังมาอีก หก จุดนะฮะ เพราะตัวนี้มันมีระบบช่วยจอดนี่เองครับผม สปอยเลอร์หลังนะครับเป็นแบบ built-in ด้วยนะฮะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยอีกนะฮะ แล้วก็มีเสาอากาศ shark fin นี้มาให้ นะครับผม ในรุ่น Pro เนี่ยบอกคำเดียวเลยว่ามันก็เป็นรถดีที่น่าใช้นะฮะ อันนี้คงไม่ต้องบอกถึงนะเป็น reflector นะครับผม ส่วนตรงถี่ๆนั้นเนี่ยน่าจะเป็น diffuser นะฮะ เพื่อในการไล่ละอากาศพลศาสตร์นี่เอง นะครับผม แม็กอลลอยลายนี้นะครับเป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับสำหรับในรุ่น Pro เนี่ยนะฮะ แม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับยางรัดขนาด สอง สอง ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับลายแม็กชุดนี้นะครับสำหรับในรุ่น Pro เนี่ยจะเป็นลายแม็กห้าก้านคู่นะครับเป็นลาย two-tone ด้วยนะฮะลาย two-tone ปัดเงาเลย นะครับผมซึ่งลายชุดนี้ก็เป็นลายแบบ Astrolabe นะครับส่วนถ้าเป็นในรุ่น Ultra เนี่ยก็จะให้มาเป็นแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วเป็นลาย Vortex ซึ่งมันก็เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความพรีเมียมไปอีกแบบหนึ่ง แต่สำหรับลายแม็กรุ่น Pro เนี่ยผมถือว่าลายมันจะออกแนวแบบซิ่งๆหน่อยๆก็แล้วกันนะครับแต่ยังดีนะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาให้ดิสเบรกมาทั้งสี่ล้อด้วยนะครับผม ลายชุดนี้ก็ถือว่าเข้าบุคลิกนะ ผมถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้คือก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม นั้นเรามาชม interior ภายในกันเลยดีกว่านะครับ อ่าสำหรับในรุ่น Pro เนี่ยนะฮะเขาจะให้มาเป็น ภายในสีดำ two-tone เลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สำหรับในรุ่น Pro เนี่ยเขาจะให้มาเป็นเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าอีกนะฮะ ซึ่งข้างคนนั่งเนี่ยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทาง ส่วนข้างคนขับปรับไฟฟ้าอีกหกทิศทางด้วยนะฮะ นั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่แพ้ตัวท็อปอย่างแน่แท้เลยนะฮะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ปรับเอนพนักพิงปรับเลื่อนเบาะจากข้างคนขับปรับให้ข้างคนนั่ง ตัวรุ่น Ultra เนี่ยจะมีแต่สำหรับในตัวรุ่น Pro จะไม่มีนะครับผม อ่าโอเคเลย มาดูที่แผงประตูบ้างดีกว่านะแผงชุดนี้เนี่ยก็จะตกแต่งด้วยตะเข็บขาวนะฮะ ตกแต่งด้วยคาดสีเงินนะครับผมแล้วก็แต่งด้วยลาย piano black มาให้อีกนะฮะ พอจับดูปุ๊บเนี่ยเออจับแล้วมันรู้สึกว่าเออมันนุ่มดีนะมัน soft touch ดีด้วยนะครับมีที่วางแก้วมาให้อีกนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปแบบ real ๆกันนะฮะ อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงปิดประตูซิว่ามันจะตึบๆไหม เพราะว่ารถที่เป็นแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยต้องฟังเสียงเรื่อง quality นิดหนึ่งครับ เฮ้ยเงียบนะ ถือว่าเงียบมากๆเลยนะครับผมนะ พวงมาลัยนะเป็นแบบ multifunction ด้วยนะฮะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงมีสวิตช์ควบคุมหน้าจอนะครับผมและรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับอ่า Cruise Control พร้อมกับระบบ Adaptive นี้มาให้นะครับผม รุ่นนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติฮะแล้วก็มีเลนเซนเซอร์ด้วยนะครับ อ่ามาตรวัดเป็น Full Digital ขนาด สิบ นิ้วนะครับซึ่งในรุ่น Ultra ก็มีนะฮะ แต่สำหรับในรุ่น Pro เนี่ยเขาจะให้มาเป็นจอทัชสกรีนนะฮะขนาด สิบ นิ้วมาให้เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันสามารถตั้งค่าข้อมูลต่างๆรถยนต์นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราโฟกัสดีๆก่อนนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ ตัวเนี้ยมันสามารถไปยังข้อมูลการตั้งค่ารถยนต์ก็ได้ มัลติมีเดียนะ แล้วก็ศูนย์ข้อมูล การตั้งค่า แล้วก็การสื่อสาร ยี่งี้อะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปหมดนะฮะ ถ้าจะรีวิวแบบเรียวๆ ผมว่าพูดไม่หมดนะ เราก็ไปแบบคร่าวๆเป็นบางส่วนก่อนนะครับผม เพราะว่าบางทีคนอาจจะดูรถประมาณแค่เรียกว่าไง อ่า ลุ่มๆดอนๆก็แล้วกันครับผม เพราะว่าบางทีคนอื่นอาจจะมาดูด้วยก็ได้ บางทีผมอาจจะเล่นได้ไม่มากไปกว่านี้นะ เราก็ดูแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับผม แต่รู้แค่อย่างเดียวว่ามันตั้งค่าได้หมดนะ ในข้อมูลรถยนต์นี่มันได้หมดจริงๆนะครับผม อันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยมันเลยที่ดูแล้วโอแหวกแนว เป็นเส้นตรงดี วัสดุเป็น soft touch ดีอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาตรวัดความเร็วนะ เป็น full digital อยู่แล้วล้วนๆนะฮะ ซึ่งมันก็จะดูเรียบง่ายนะครับผมนะ แล้วก็อย่างซ้ายมือคือ ตัวเลขวัดความเร็วนะครับผม แล้วก็มีระบบเตือนเมื่อปิดประตูไม่สนิท อันนี้ก็มีมาให้อีกนะครับผมนะ ซึ่งก็ดูเป็นรายละเอียดยิบย่อยไปก่อนนะฮะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra เนี่ย การตกแต่งเขานี่จะเป็นสีแบบ rose gold นะฮะ อะไรประมาณนี้ และตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นสวิตช์เปิดปิดแอร์ แล้วก็ปุ่มไฟฉุกเฉิน ละลายฝ้านะฮะ แล้วก็มีปุ่มสลับกล้องอาราวิวมาให้อีกนะครับ โดยประมาณนี้ เออ ตัวนี้ก็มีมาให้ แล้วก็ถัดมานะฮะ ในรุ่น Pro เนี่ยเขาจะไม่มี wireless charging มาให้เหมือนตัวท็อปนะฮะ อันนี้คือต้องเรียนกันตามตรงๆไว้ก่อนนะฮะ เกียร์ชุดนี้เนี่ยมันจะเป็นเกียร์แบบ Dual Clutch นะครับผม เกียร์ Dual Clutch นะครับ แล้วก็มี Parking Brake มี Auto Hold แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้อีก แล้วการตกแต่งนี่เป็นลาย piano black ด้วยนะ เพิ่มความหรูหราอีก แล้วก็มีที่เก็บของ ผมถือว่าเยอะเยอะนะ ลึกด้วย แล้วบุด้วยกำมะหยี่มาให้อีก นี่ผมบอกคำเดียวได้เลยว่าใส่ใจนะ ผมถือว่าใส่ใจทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็ดูเก๊ะด้านข้างดิ เป็นยังไง เอ้ย ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่ใช้ได้เลย ผมชอบนะครับ อ่า แล้วก็มีที่เก็บแว่นนะ ไฟส่องภายใน เป็นหลอด แอล อี ดี หมดแล้วนะครับผม อืม แล้วก็ดูรายละเอียดยิบย่อยเอา นี่มีกระจกแต่งหน้า นี่มีไฟส่อง รุ่นเริ่มต้นยังมีไฟส่อง แจ๋ว ดูข้างคนข้างคนนั่งสิ สมมุติว่าให้แฟนนั่งอย่างนี้ <laughs> นี่ก็ยังมีให้อีกนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟนะ ไม่มี panoramic sunroof นะครับผม กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะฮะ เป็นออโต้ด้วยนะครับผม อ่ะ มาดูภายในพร้อมๆกันเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราพาไปนั่งข้างหลังกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ นั่งข้างหลังเนี่ยบอกคำเดียวด้วยเลยว่ามันนั่งสบายนะครับ เบาะนี่ถือว่านุ่มนะ ผมถือว่านุ่ม เบาะนี่นุ่มเลย แล้วก็มี แอร์ตอนหลังมาให้อีกนะครับผม แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี นี่มาให้อีกด้วยนะ สองรูเลยล้วนๆนะฮะ อ่า คือจะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กหกลูกนะครับ แล้วก็นอกจากเครื่องเสียงแล้วเนี่ยเขายังให้ลำโพงมาอีก แปด ลำโพง พร้อมกับเอ่อ triple woofer มาให้อีกนะครับ ตัวซับเสียง แล้วก็ควบคู่กับระบบ ดี ที เอส นี่มาให้อีกนะครับผมนะ ซึ่งก็ถือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยนะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นรุ่นที่ออปชั่นล้นเลย คือรู้สึกว่ามันไม่ได้ล้นล้นแต่อย่างใดเลย คือมันเป็นรุ่นที่แน่นออปชั่นเลยนะ คืออาจจะมีข้อแตกต่างกันว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีระบบเตือนเปิดประตู เอ่อไม่มีระบบช่วยจอด ไม่มีระบบช่วยในการถอยหลังนะฮะ แล้วก็ ไม่มีระบบเตือนหรือระบบเอ่อช่วยเบรกขณะถอยรถหรือ rear cross traffic แล้วก็ไม่มีระบบเตือนเมื่อเมื่อเข้าใกล้รถคันใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีนะครับ แต่ว่าระบบ lane keep เขาเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยล้วนๆนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มากออปชั่นเลย ข้างในก็กว้างขวางนะ ผมชอบมากนะครับผม ข้างในกว้างขวางนะครับ มีที่วางแก้ว เบาะนั่งด้านหลังนะฮะสามารถปรับพับแยกซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับผมนะ ซึ่งบางทีผมจะไม่พับลง เพราะว่าเราก็คงเห็นมาอยู่แล้วเนาะนะครับ ใน ทุกรุ่นทุกคันนะครับ ที่กับผมทำ เดี๋ยว เราก็จะไป ดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ตัดตรงนี้เลย เอาละทีนี้มาเปิดดูด้านท้ายกันมั่งดีกว่านะฮะ ฝาท้ายชุดนี้เนี่ยมันจะเปิดด้วยไฟฟ้านะฮะ อ่าโอเคเลย เนื้อที่เก็บของนี่ผมถือว่ากว้างและลึกนะฮะ แต่ถ้าพับเบาะลงนิดนึงเนี่ย มันก็จะเพิ่มเนื้อที่เพิ่มความจุสัมภาระนิดนึงด้วยนะครับผม เอาล่ะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ไม่มีล้ออะไหล่แล้วนะ ก็จะให้เป็นชุด spare tire แทน มีป้ายไฟฉุกเฉินด้วย นะครับผม นี่เลย ตัวนี้จะไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้วนะ อืม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีปิดฝาประตูท้ายมาให้ด้วยนะครับ นี่เลย รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ ได้นะครับผม สำหรับ Haval H หก คันนี้ รุ่นนี้มีความจุถังน้ำมัน หกสิบเอ็ด ลิตรครับ สำหรับ Haval H หก คันนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นรุ่น Pro นะฮะ หรือรุ่นท็อปของรุ่น Ultra ด้วยนะฮะ สำหรับ Haval H หก คันนี้นะฮะ จะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จด้วยนะฮะ ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนะฮะผมนะ ตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยจะให้พละกำลังสูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ แรงม้าก็จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับผม ซึ่งมันก็ถือว่า อ่าเรี่ยวแรงกระฉับกระเฉงดีนะครับผม แต่เรื่องแบบนี้ผมตอบไม่ได้นะ เพราะยังไม่เคยไปลองรถนะครับ อันนี้คือดูข้อมูลเป็นรายละเอียดวิศวกรรมไปก่อนนะครับผม นะ หน้าตาเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เครื่องรุ่นนี้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ สำหรับ Haval H หก รุ่น หนึ่งจุดห้า Pro คันนี้นะครับ ราคานะครับจะจบอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Pro รุ่น Ultra เนี่ยนะครับ เป็นรุ่น Ultra เนี่ย ราคาก็จะจบอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่เองนะครับ คือทั้งสองรุ่นเนี่ยหรือสองคอลเลคชันเนี่ย ราคาเนี่ยต่างกันแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ สำหรับในตัวเริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นนิมิตหมายอันดีอย่างที่กับผมว่า เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งคือ มันเป็นรถรุ่นรุ่นเริ่มต้นที่ ผมมองแล้วว่ามัน ไม่รู้สึกเลยว่าออปชั่นมันล้นนะครับ ดูมันจะมากออปชั่นและเป็นรถออปชั่นเกินราคานะครับ เป็นอะไรที่มองแล้วว่ามันเป็นที่อะไรที่คุ้มค่านะฮะ คุ้มค่าน่าใช้ทีเดียวเชียวนะครับผมนะ เดี๋ยวนี้เขามีการรับประกัน warranty ด้วยนะ รับประกัน ห้า ปี แสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผม แล้วก็มีการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนานถึง แปด ปีไม่จำกัดระยะทางอีกด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนั้นเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณพี่พลด้วยนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ จี ดับเบิลยู เอ็ม สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตด้วยนะครับผมนะครับ อ่าถ้าหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่กับผมลงไป แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ